ยิงไปหาตัวบนยิงไปหาตัวบน
เฮ้ย ยิบ
ตัวบนนะรู้จักไหมตัวบนนะเพื่อนตรงกลางมาเดิมนะเป้าหมายเดิมของเราคือกลาง ไป ยิง
Dancing's what makes me whole. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn.
สวัสดีครับพี่บ้าว <laughs> สวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็เป็นคนวอยอีกแล้วนะเป็นคลิปที่ผมได้ถ่ายเอาไว้ตอนที่โหมดมันเปิดได้แหละนะครับก็อาจจะเป็นคลิปที่เพิ่งถ่ายไม่นานมานี้นะแต่ก็เป็นคลิปดองนั่นแหละแต่มันเป็นแบบที่สนุกมากครับอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันผมก็เลยเอาวิดีโอนี้ขึ้นครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราเอายอนเนี่ย5ตัวไปเล่นนะครับแล้วเจอฝั่งตรงข้ามเป็นอิลูเมียแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยนะเหมือนจะเป็นแก๊งสาวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราแบบโคตรเกรียนนะทุกคนมันแบบว่า skill 2มัน cooldown เร็วมากแล้วเราก็ยิงใส่จนแบบ ฝั่งตรงข้ามหัวร้อนอ่ะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนนำเหนือนะครับตัวที่เราจะเล่นวันนี้คือมหากามหาเทพบุคคลที่สามารถยิง
วอลเลนติโน
ulti ไปได้ทุกสารทิศ ulti ของเขาไม่เอาเหี้ย ulti ของเขาเปลี่ยนไปแล้วครับ
วอลเลนติโน
นี่ครับ I'm the Sun Guy ยอน
สาร
โอ้โหเทพเจอเทพ
มาดิครับผมบอกเลย ไม่กลัวมึงก็แค่อย่าไปโดน skill มันแค่นั้นเอง
มันไกล
ใช่นะเวลามันออกมาทีเดียว
ไม่มึงก็ต้องเล่นแบบเหลี่ยมกับมันโดยการแอบในพุ่มแล้วมันก็โยน skill มั่วๆมาโดนแล้วก็ตายหมดยกพุ่ม
โอเค
คือตานี้ผมพูดได้คำเดียวนะเราไม่สามารถที่จะกดหยุดเดินได้ไม่งั้นเราจะโดน ulti เราต้อง warp ไปได้เดินกลับบ้านอ่ะกูบอกเลย
เดินเข้าใกล้กันด้วยนะ
แค่ไฟมันก็เจอ skill หนึ่งกับสองจนหัวจะไหม้อยู่แล้ว
หัวไหม้จริงอะกูบอกเลย
ยิงธนูไปยิงธนูไปทักทายเขา
ยิงไปทักทายเขา ไป ดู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 
ลุ่มเลย
ดูยิงไปเรื่อยๆนะมาทุกครั้งเรายิงยิงยิงเฮ้ยมา up แล้ว up แล้วมาแล้วมาแล้วยิง ยิงไป ทำไมไม่โดนใครหรือว่างง โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยแล้วคนถ่ายรูปไปไหนวะ
เฮ้ยถ้าเราเห็นตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูจะบอกกูจะชี้เป้านะยิงไปหาตัวบนยิงไปหาตัวบน ตัวบนนะรู้จักไหมตัวบนนะเพื่อน
ออกซอยเวท 120เลย
ยิงไปตรงกลางยิงไปตรงกลางตรงกลาง
รีเล่นเลย ฟิวฟิวฟิว
โอ้ โคตรลอยเลยตั้งแต่มันเอามาเป็น skill 2ก็มีข้อดีเหมือนกันนะนี่ใช้ได้บ่อยดี
Marcello, what is it?
ตรงกลางมาเดิมนะเป้าหมายเดิมของเราคือกลาง ไป ยิง
ออกสร้อยลดมานา
เฮียไป ลานตา
โคตรมันนะทุกคนนะแพ้ก็ไม่เป็นไรครับเอาฮาครับตาดีครับบันเทิงเลยพวกผมยิงลูกศรตรงกลางไป
ตรงกลางไป อะไรวะ
ดู
ไม่
ไป
เราจะไม่หยุดเดินถ้าเราหยุดเดินเราจะตายเชื่อผมมันจะ ulti จำข้ามข้าไว้ว่าอย่าหยุดเดินจงเดินกลับบ้านอย่างเท่และสง่าผ่าเผย
อู้หูย
โหอันติกูดาวนานมาก
จ้า อ่ะเบียดทุกคนคิดสภาพตอน late game พวกผมยิงกันตีพร้อมกันเนี่ยมันก็เลือดลดอยู่นะดอกดอกอะดอกดอกอะดอกเท่าไหร่วะ
สองคน
เจนะ
ดอกเท่าไหร่วะสุด
ตามเลือด
500-600 500-600
ๆเอ้ยได้อยู่500-600 5คนก็2,500
1 วิต่อ1 ดอก
ยิงไปตรงกลางเพื่อน เออรู้หน้าที่นี่วะ The winner เหงายิบหายเลยอยู่ล่างคนเดียว คนสวยนี่
อยู่จังหวัดอะไรคะ
คนสวยใจเย็น
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ยิงไปบนยิงไปบน บน
เปราะเปราะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเข้าคลิปอ่ะมันเข้าคลิปอ่ะกันคลิปบนหน่อย
โดนทุกเม็ดเจ็บ
ได้เลย
ทำไมต้องเป็นชั้นที่โดน
สไตล์
โดยที่เราไม่ต้องเข้าป้อมใช้ skill
อติมาล่างหน่อยเพื่อนกูโดนขอบคุณคร
ได้เลยเพื่อน
มาล่างบ้า
ับ
กูยิงไปแล้วกูยิงไปแล้วเพื่อน
นมึงดิ เออจริงเปล่า
ของแท้แม่ประนอมประนอมเขียนไง อย่างนี้หรือเปล่า
กูตายแล้วกูลาก่อน
ถ้าเขารู้จักเราเราไม่สามารถที่จะแพ้ได้นะเราต้องเอาศักดิ์ศรีของยอนเราคืนมานะเพื่อนเพื่อนรองเท้ากูแนะนำว่ารองเท้าต้านเวทแหละกูไม่ใส่แล้วตีไวกูเดินไม่ออกแล้วแม่งซีซีหนักจัดลงมาลากแม่งเป็นฝูงอะกูบอกเลยโยนอติแล้วกูวิ่งดีกว่า
กูลาก่อน เดี๋ยวพร้อมยิง
ไปแล้วกูไปแล้วบอลเราต้องเจาะป้อมมันเราต้องทะลวงได้ทุกอย่างที่เรามีเพื่อน
เฮ้ยอยู่ตัวใกล้ตายอยู่ตัวใกล้ตายมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมตัวใกล้ตายตัวใกล้ตายกูยิงแล้วตัวใกล้ตายตัวใกล้ตายตัวใกล้ตาย
ยิงป้อมยิงยิง ยิงไป มึงต้องออกต้านมึงต้องออกของแท้แม่ประนอมสาวสวยทำอะไรเหรอเต้านุกนิก
เฮ้ยเดี๋ยวยิงบนเพื่อน
ปอนช่วยกูด้วย ขอบคุณครับที่ยิง ulti มาช่วยครับโอ้หลอยครับยิงอีกครับขออีกครับขออีกครับวิถี sniper ปอนยิงป้อมยิงป้อมน้องเขา
เลนบนมีตัวเจ็บเลนบนมีตัวเจ็บช่วยยิงมาหน่อยเลนบนเจ็บหมดเลย
เรียนบนเจ็บยิงไปสวย
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
ยิงมันจัดมันจัดเอ้ยตรงซ้ายใกล้
ล้างกันล้างแล้ว
ตัวกลาง
ตายแล้ว
ถ้าดูมาถ้าดูมา skill สองไป
สวย
ตุ้ม ตุ้ม
มึงจะหนีไปไหนกู
ทุกคน ยิง ulti เอ้ยยิง skill 2
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยของแท้แม่ประนอมแม่ปณีขายหอม
แม่ประนอมขาย
เฮ้ยธนูเข้าไปมีตัวเจ็บมีตัวเจ็บธนูเข้าไป
ยิงยัดเข้าไป
ธนูเข้าไปธนูเข้าไปธนูเข้าไป
มึงอย่าหยุดเดินมึงอย่าหยุดเดินมึงอย่าหยุดเดินขอร้องอย่าหยุดเดินนะรู้จักไหม
อย่าเดินใกล้ๆกันด้วย
วัดใจว่ะ ใจมาใจไปไม่กลับผมเชื่อว่าสิ่งความดีที่ผมทำมาจะทำให้ผมกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
โอ้
ถ้าให้กูเดินกลับจากตอนนั้นก็พรุ่งนี้ถึงอะรู้จักวีรบุรุษ0 คิวหรือเปล่า ยิงไปเลยล่าง นะไป
รัว
รูด
รัว
รูดตายรูดโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
วางกติก่อนที่เราจะ
อุ้ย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 
วางกติก่อนจะตาย
รูดอุ้ย
รูด
รูดรูด
รูด
อยู่ในป่าหนึ่งตรา
รูดรูดสวย late game ว่าโอรูดทีเดียวแตก ไม่มีป้อมให้เขาอาศัยอยู่เลยนะเว้ยพวกมึงทำเขาเกินเขาเป็นคนรู้จักช่องเราดังนั้นเราจะทรมานเขาหนักๆกว่าคนอื่นอีก ทุกคน up skill 2พร้อม up damage เฮ้ยเรียนล่างปล่อยไปก่อนอย่าให้แตกหมดคุณตะกายอย่าเพิ่งตีครับ ปล่อยไว้ให้เขาอันหนึ่งเพราะว่าลำพังเขาถ้าไม่มีนี่เขาไม่ออกแน่ถ้ามีอันล่างเขาพอได้ออกหน่อยเร็วเกินไปหรือเปล่า8 นาทีเนี่ย6 kill เฮ้ย kill รวม6อะแต่จะ win แล้วตัวเกมนี้ไม่ได้อยู่ที่ kill นะครับอยู่ที่ป้อมล้วนๆครับ
อยู่เลนล่าง
เอ้ยยิงกันตีไว้เอากู บ้าแล้วยิงกันติเฮ้ยเรามาลองแบบอยู่ด้วยกันทิศเดียวกันเลยแล้วเรายิงไปเรื่อยๆ skill 2อะ ยิงไปจนกว่าเขาจะพิมพ์อะไรมาสักอย่างอย่าให้เขาเห็นตัวนะยิงไป เดี๋ยวเขายังไงเขาต้องพิมพ์ถ้าเขาโดนบ่อยเกินอะ
โอ้ย เชื่อแม่ง
สั่นอยู่นะ หน้าสั่นอยู่นะยิงไปยิงไปยิงไปตรงบาเล็กเลย
พวกกูสะดุ้งว่ะ
โดน ยิงอย่างนี้จนเขากดยอมมากว่าจริงๆนะ รำคาญจนกดยอมยิงไป <laughs> ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราเดิน move อย่าให้เขาเห็นตัวนะมัน เราต้องอยู่ในแบบเราคือแบบ นั่นแหละ เดิน move ถ้า move ก็ไม่โดนหรอกอย่ายืนติดกันด้วยเดี๋ยวจะไปโดนของคนข้างๆ ยิงไป
นอน
ผมยังไม่ได้สักคิวเลยทุกคน ตายเลย ยิงไป
ดอกแรกโดนดอกต่อไปรับประกันความแม่นยำ
โอ้ยทำไมเลือดเหลือแค่นั้นอะ
ไม่เคยตายแล้ว
โดนอีกแล้ว เสียงดอกบุบ บุบ บู
เขาก็ยังไม่ยอมมึงดู
เฮ้ยใครจะมายอมง่ายๆวะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะยิง ulti ไป ช่วยเพื่อน
โอ้ยใกล้ตายใกล้ตายใกล้ตาย
อ่ะถอยถอยถอย ทีนี้กลับมาอยู่จุดเดิมแล้วยิง skill 2เหมือนเดิม เดี๋ยวจะปล่อย เดี๋ยวรอบนี้ยังไม่ปล่อยก่อนรอคลิปยักษ์ ยิงไป skill 2
ชอบเวลา skill สองโดนอะดังปงปงปง
โอ้โหมันง้างธนูกันมันแต่ละคนดูแบบยืน position แบบใครของมันนักธนูฝั่งเขาจริงๆนะ ulti มันใช้ได้ตลอดเขาไม่ยอมกดรัวๆกันนะดอง ulti มากเลยนะ
เอาไปจัดการคลิป
อ่ะโอเค
ไม่ออกแล้วมั้งกูดูตรง
ปล่อยแล้ว
เฮ้ยมี
ถอยมาทุกคน
ตัวใกล้ตายมีตัวใกล้ตาย
ยิง ulti เข้าไปไอ้ยิง skill 2เข้าไปชอบเรียก ulti ทุกทีเลยติดภาพจำอ่ะเปลี่ยนแผนอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย เดี๋ยวให้สกายเขาใช้ skill 1เพื่อให้ใกล้ตายส่วนเรา4คน พลธนู รอสอย เดี๋ยวให้สกายยิงให้แบบโลโลเลยแบบโลโลเลยแล้วก็แปะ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  ถอยมานะสกายยืนหน้าคนเดียว ที่เหลือออกมานี่ ที่บอกมานี่ ยิงไป
วาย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 
ยิงดิสกายยิงโลไว้นะสกายยิงโลไว้นะโอ้โหมาเกินจากคำว่าโลแล้วนะ
อุ้ยเอาทะลัก
ใครง้างโดนบอกนะใครง้างโดนบอก
ผมได้ตัวหนึ่งผมได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยตายเรื่อยๆ
สกายถอยมา ป้อมแตกแล้ว
เออ
โคตรบาปอะเล่นกัน โคตรบาปอะ ก็ถ้า
มึงว่ากดแบนฝั่งเราได้ปะ
น้องๆที่เล่นลูเมียดูคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่าคิดเยอะนะครับเล่นแบบ กันเอาสนุกนะ ตัวมันแพ้ทางกันอยู่แล้วแหละลูเมียมันเล่นลำบากแล้วเจอพวกตัวจังไรอย่างนี้ ก็ มหาเทพยนต์ก็ได้ชัยชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แล้วยอนมันแรงครับแผ่นนี้ยิงรัวๆแต่ถ้าเจอตัวพวก เข้าถึงง่ายๆล้วงโหดๆก็ตายโหงกันหมดนะครับอย่างคิวเลน5ตัวเงี้ย ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตาม ช่องกิโลปอนด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง น้อง TikTok แมวอ้วนของ M แล้วก็ร้าน KFM ด้วยนะผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดร้านไว้ด้านล่างไปกินกันได้นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าอยากให้เล่นตัวอะไรเขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับก่อนที่หมดจะปิดก็รีบๆเขียนกันมานะ